มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดความสัมพันธ์กุ้งสุธิราชกับเจ๊เมย์เพชรา 30 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา กุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญได้โพสต์ข้อความสุดเศร้า ของช่างแต่งหน้าที่ผูกพันกันมากเหมือนคนในครอบครัววงศ์เทวัญ ผ่านทางเพจ Facebook ชื่อกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญระบุว่า เป็นความเสียใจที่สุดในชีวิตอีกหนึ่งครั้ง มันเกิดขึ้นเร็วมากนะเจ๊ เจ๊เมย์อยู่ในชีวิตช่วงชีวิตที่ผ่านมาทั้งเรื่องทุกข์เรื่องสุข แทบทุกช่วงเวลาจริงๆ เป็นที่ปรึกษาทั้งสอนทั้งบ่น แล้วก็ใช้คำว่าเจ๊เป็นพี่สาวแกนะ เพื่อปรามไม่ให้เราเถียง แต่ผมก็เถียงเอาชนะเจ๊ทุกครั้ง หันไปกี่ครั้งก็เจอ แต่วันนี้มันจะไม่มีอีกแล้วเจ๊เมย์เพชรลาวงศ์เทวัญ ที่พ่อตั้งให้ เราต้องสูญเสียครอบครัววงศ์เทวัญไปอีกหนึ่งคน อยากจะบอกเจ๊ว่าเจ๊คือคนสำคัญในชีวิตครอบครัวของเรานะ เสียใจที่สุด ผมขอให้เจ๊พักผ่อนให้สบายนะ ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว มีคนรักเจ๊เยอะมากๆ ผมจะไม่มีวันลืมพี่สาวคนนี้ของผมเลย รักนะเจ๊เมย์เพชรลาวงศ์เทวัญ ก่อนหน้านี้กุ้งสุธิราชได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับอาการของเมย์ระบุว่า ตอนนี้เจ๊เมย์เกิดภาวะอาการเส้นเลือดในสมองแตก อาการวิกฤตโคม่าไม่รู้สึกตัวอยู่ห้อง ICU ที่โรงพยาบาลเมืองสมุทร ปู่เจ้าสมิงพราย ใกล้กับสน.สำโรงใต้ จังหวัดสมุทรปราการ เจ๊เปรียบเสมือนครอบครัวของเรา เจ๊ต้องกลับมาให้ได้นะเจ๊ มันเกิดขึ้นเร็วมาก อยากให้เป็นแค่ความฝัน ผมรักเจ๊นะ ญาติของเจ๊เมย์ติดต่อที่โรงพยาบาลแผนก ICU นะครับ ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ